ข่าวสตาร์นี้ครับเราจะพามาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเล็กน้อยนะครับคือในช่วงนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสใช้ ChatGPT ค่อนข้างเยอะนะในการทำงาน ก็เลยลอง search ดูว่ารองเท้าที่เป็นที่นิยมในไทยในปี 2025 เนี่ยมีรองเท้ารุ่นไหนบ้าง แบรนด์ไหนบ้าง เริ่มต้นตัวแรกนะครับก็คือ Nike Mercurial เขายกตัวอย่างรุ่นก็คือ Mercurial Superfly 9 และ Vapor 15 นะครับเขาบอกว่าเป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากนักฟุตบอลระดับโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดและโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ได้ใส่ Nike นะ ChatGPT โดยรุ่นนี้เนี่ยจะเน้นความเร็วและการควบคุมบอลที่แม่นยำเหมาะสำหรับกองหน้าหรือผู้เล่นที่เน้นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว ภาพรวมค่อนข้างถูกต้องนะครับแต่ย้ำอีกทีโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นพรีเซนเตอร์ของ adidas นะครับไม่ใช่ Nike เนาะต่อไปครับตัวที่ 2 ครับก็คือ Adidas Predator ChatGPT ให้รุ่นที่นิยมก็คือ Predator Edge แล้วก็ Freak Plus ซึ่ง 2 ตัวนี้ตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2022 ไปแล้วนะครับค่อนข้างเก่าแล้วนะตอนนี้เขาเป็น Predator ใหม่แล้วอะ Predator 2024 แล้วอะเขาบอกว่าเป็นรองเท้าที่มีความนิยมสูงที่สุดในไทยนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของนักเตะที่ต้องการการควบคุมบอลที่ดีและการป้องกันการบาดเจ็บที่ข้อเท้า เหมาะสำหรับผู้เล่นทุกตำแหน่ง อันนี้ก็ถูกต้องนะครับเหมาะสำหรับผู้เล่นเกือบทุกตำแหน่งเลยสำหรับตัว Predator เนี่ยตัวที่ 3 ครับก็คือ Puma ChatGPT เนี่ยแนะนำเป็น Puma Future Z นะครับรุ่นที่นิยมก็คือ Z 1.4 และนี่ก็เก่ามากแล้วนะครับตอนปัจจุบันนี้ก็คือ Puma Future 8 แล้วนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า Z เนี่ยทำการตลาดมาดีมากๆนะเขาบอกว่าเป็นรองเท้าที่ได้รับการออกแบบมาให้เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการการยืดหยุ่น และก็การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วนะครับส่วนใหญ่ได้รับความนิยมจากนักเตะในตำแหน่งกองกลางและกองหน้า นักเตะที่ใส่ Puma Future Z กองหน้าก็คือลุยส์ ซัวเรสเป็นต้น และตัวที่ 4 ที่ ChatGPT แนะนำก็คือ Nike Tiempo นะครับรุ่นที่นิยมก็คือ Tiempo Legend 9 รองเท้าฟุตบอลที่มีการออกแบบเพื่อให้มีความทนทานและการรองรับที่ดีสำหรับการสัมผัสบอลที่นุ่มนวลรุ่นนี้ได้รับความนิยมจากนักฟุตบอลที่เน้นการควบคุมและความสบายในการสวมใส่แต่ก็ต้องยอมรับว่าในตัว Tiempo Legend 9 เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไม่ใช้หนังแท้แล้วนะครับเป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็พอเป็น Tiempo Legend 10 เนี่ยหนังสังเคราะห์ทั้งหมดเลยนะครับถัดมาในตัวที่ 5 ครับสำหรับตัว Adidas X นะครับรุ่นที่นิยมครับ ChatGPT บอกว่าเป็น Adidas X Speed Portal ถ้ายังจำความมาได้คือย้อนไปที่เปิดตัว X Speed Portal ก็คือตัวที่สีเขียวอะที่ทำการตลาดกับ Rick and Morty อ่ะถามว่าได้รับความนิยมมากไหม X Speed Portal ก็ค่อนข้างมากแต่เหมือนทำการตลาดได้ไม่นานอีกนะ X Speed Portal เนี่ยเปิดตัวในกลางปี 2022 อย่างที่บอกว่าทำการตลาดแค่ปีเดียวนะครับ ก็เปิดตัว X Crazy Fast เลยนะครับในปี 2023 ได้รับความนิยมนะเพียงแต่ว่ามันอายุมันสั้นนิดนึงแค่ปีเดียว ถัดมาครับในตัวที่ 6 ที่ ChatGPT แนะนำว่ารองเท้าที่ได้รับความนิยมในไทยนะครับคือ Mizuno Morelia Neo 3 เขาบอกว่าเป็นรองเท้าฟุตบอลที่ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้เล่นที่ชอบรองเท้าสตั๊ดหนังแท้ โดย mizuno เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในด้านคุณภาพการผลิตเนาะเพราะมาจาก Japan และการใช้งานที่ยาวนาน รองเท้านี้เหมาะสำหรับนักเตะที่ต้องการควบคุมบอลที่ยอดเยี่ยมอ๋อผมไม่เคยใส่ mizuno เนาะ ถามว่ายอดเยี่ยมไหมไม่รู้ แต่ที่แน่ๆคือมีเสียงลือเสียงระหานว่าการสวมใส่นี่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับและตัวสุดท้ายครับที่ ChatGPT แนะนำก็คือตัว New Balance Furon นะครับรุ่นที่นิยมก็คือ Furon V6 เป็นรองเท้าที่เน้นความเร็วและก็การเคลื่อนไหวที่มีประสิทธิภาพ ใช้เทคโนโลยีในการออกแบบพื้นรองเท้าที่เหมาะสมกับผู้เล่นบนสนามหญ้าแบบธรรมชาติหรือหญ้าจริงนั่นเอง ซึ่งก็เอาตรงว่าทุกตัวก็เหมาะกับหญ้าจริงทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีการออกแบบสำหรับพื้นรองเท้าไม่ว่าจะเป็นตัว FG AG HG หรือว่าตัว Tough ก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วในทุกๆแบรนด์นั่นเองนะครับ โดยพรีเซนเตอร์ของ New Balance Furon เนี่ยตอนปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นบูคาโยซาก้านั่นเองนะครับ และนี่คือ 7 แบรนด์นะครับ 7 รุ่นที่ ChatGPT บอกว่าเป็นที่นิยมที่สุดในไทยปี 2025 นะครับ เอาจริงๆก็อาจจะดูไม่มีการอัปเดตสักเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละรุ่นที่ ChatGPT พูดมาเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากเหมือนกันในปีที่เขาเปิดตัวแล้วก็ทำการตลาดมาเพียงแต่ว่าในปี 2024 ก็มีการอัปเดตแล้วก็อัปเกรดใหญ่ อย่างเช่นตัว Adidas Predator กับตัว Adidas F50 เนี่ยโอ้โหมันเปรี้ยงป้างพอสมควรนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยัง run ทำการตลาดมาเรื่อยๆ ยันปี 2025 ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ติดโผมานะครับ และในมุมของทุกคนล่ะครับ คิดเห็นกันยังไงบ้างว่า ChatGPT แนะนำถูกหรือเปล่า หรือว่าใครคิดว่า เอ๊ผมว่ารองเท้ารุ่นนี้นะ น่าจะได้รับความนิยมในปี 2025 มากกว่า ลองพูดคุยและคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้หากมีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดหรือว่าตกหล่นไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครมีข้อมูลไหนที่สามารถเพิ่มเติมอัปเดตใหม่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ